ใครจะไปคิดว่านักเทนนิสที่ต้องเจอแมตช์พอยต์ถึง 3 ครั้ง จะสามารถพลิกล็อกกลับมาเอาชนะและคว้าแชมป์ไปครองได้ Heal U Athlete Spotlight วันนี้จะมาพูดถึง Carlos Alcaraz นักเทนนิสคนล่าสุดที่เพิ่งบันทึกสถิติการแข่งขัน French Open รอบชิงที่ยาวนานที่สุดที่กินเวลาถึง 5 ชั่วโมง 29 นาที เบื้องหลังชัยชนะครั้งนี้คือการวางแผนอย่างมีระบบ เขาเลือกพักทั้งร่างกายและจิตใจในวันว่าง ด้วยการไม่แตะไม้เทนนิสเลย เขาเคยให้สัมภาษณ์กับ The Times ว่าหนึ่งในบทเรียนสำคัญที่สุดที่เขาได้เรียนรู้ระหว่างทางก็คือ การพักผ่อนคือส่วนหนึ่งของการเตรียมตัว ในแง่ของโภชนาการก็มีการคำนวณอย่างละเอียด มีการลดเนื้อแดงและกินเนื้อปลาเพิ่ม แต่ที่สำคัญที่สุดคือจิตใจที่แข็งแกร่งของเขา ในช่วงการเปลี่ยนฝั่งจะเห็นว่าเขานั่งหลับตาทำสมาธินิ่งๆ ไม่ใช่เพราะตื่นเต้น แต่เพราะเขาสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ อัลคาราสนั้นยึดถือหลัก 3C Cabeza สมองที่คิดคำนวณได้อย่างแม่นยำ Corazón หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และ Cojones ความกล้าที่จะเสี่ยงในจังหวะสำคัญ ทั้งหมดนี้รวมกันคือเหตุผลที่วันนี้เขาไม่ได้เป็นแค่แชมป์แต่เป็นว่าที่ตำนานของวงการเทนนิสอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้